ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
เรื่องแรกสู่ฝันนิรันดรของพี่ไก่วรายุทธแค่นักแสดงหลักก็นับได้เกือบ 40 คนที่โดดเด่นในพิธีนี้ก็เป็นการมาร่วมงานครั้งแรกของ 3 ซุปเปอร์สตาร์พี่นกฉัตรชัยหมิวลลิตาวิลลี่แม็กอินทอสซึ่งรายหลังลดน้ำหนักอย่างตั้งใจมาเปิดตัววันนี้แบบหน้าท้องแฟบผมสั้นดูเด็กลงหลายสิบปี โดยพี่วิลลี่กับพี่หมิวเป็นคนยุคปัจจุบัน แต่นางเอกหมิวดันย้อนเวลาไปรักกับพี่นกชายคุณหลวงสุดหล่อจากยุคกรุงธนบุรี และนอกจากละครเรื่องใหม่สู่ฝันนิรันดรแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่พระนางรุ่นนี้ต้องคุยกับกองทัพนักข่าวก็ไม่พ้นเรื่องลูกๆค่ะ
โตเหมือนก้องแต่ตอนนี้ถ้าไหนไม่ดีนี่ไม่ดีนี่เหมือนพ่อแน่ๆเลยก้องก็เหมือนกันพอนี่ไม่ดีเหมือนแม่แน่ๆคือตอนนี้เวลาลูกนิสัยไม่ดีนี่โยนว่าเหมือนใคร
โอ้โห แฟนละครรอมานานมากเลยนะคะ ที่จะได้เห็นพี่ๆทั้ง 3 ท่านมารวมตัวกัน
ไม่ต่ำกว่า 7 ปีเขาไม่ได้เป็น10
ใช่ประมาณเป็น10เนาะ
เรื่องราวดีนะคะเป็นเรื่องราวของความรัก ซึ่งมันเป็นความลึกซึ้งความโรแมนติกแบบละครแบบของพี่ไก่
รวมกันขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากเล่น ถ้าเกิดได้เห็นว่ากองถ่ายเนี่ยมีใครบ้างนะ มันจะเป็นปาร์ตี้ใหญ่มากครับลดไปได้ 30 กว่าโลแล้วครับ พอละครเปิดนี่คงเหลือตัวแค่นี้ฮะ พี่นกเล่นเป็นอะไรครับ
เล่นเป็นหลวงพิพิธราชเสนาทำกันบ้านมาแหม ก็เป็นทหาร ข้างกายของพระเจ้าตากสมเด็จพระเจ้าตากครับ คนที่ชอบดูละครรักโรแมนติกน่าจะชอบครับ
ฝากฝังไว้ด้วยนะครับ เรา3คนจะ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะฮะเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยครับหมิวครับเชิญครับ
เช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับเยี่ยมมากเลยครับ
พูดไปหมดแล้วครับเช่นกันเหมือนกันครับ
ก็อย่าลืมติดตามสู่ฝันมิ้นเราจะไม่พลาดสักตอนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอาละค่ะ แค่เรื่องแรกก็น่าดูกันแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปพบกับอีก 2 เรื่องนะคะ ของพี่แหม่มทิติมานะคะ แล้วก็พี่กล้วยปรารถนา ตอนนี้เรามีของขวัญชิ้นใหญ่ของช่อง 3 นะคะ ซึ่งเตรียมเอาไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยต้อนรับปีใหม่กันเลย รอพี่ปอทฤษฎีรับไมค์รอรายงานข่าวต่อจากมิ้นอยู่แล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ